อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมครับช่างตู้วัดเกตครับ
แล้วอีกคนหนึ่งตัวขี่คู่บารมี แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมบังเคราครับ
เรา
ผมกายเรียก บังเคราครับเฟซบุ๊กผมเพย์บอยร้อยรักนะ
แล้ว
อ้าว
บอยร้อยรัก
ไม่ใช่เพย์บอยร้อยเมียเหรอครับ
ร้อยรักพออาจารย์
เดี๋ยวให้นักข่าวออกตัวให้คนทางบ้านดูดีกว่า
ได้ครับได้เดี๋ยวจัดดูให้ครับ
ได้ไหม ได้ เดี๋ยวให้นักข่าวออกตัวดู
ถ้าถูกใจก็ฝากไปเชียร์ค่าสนามด้วยนะ ใจก็ฝากไปเชียร์ค่าสนามด้วยนะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ตู้กับบังเขาไปรีวิวที่สุดของรถทริปให้ดูดีกว่า ว่าตู้วัดเกตเป็นยังไง
รถมึงแรงเหรอ ฮะ รถมึงแรงเหรอ วะรถมึงแรงเหรอสัตว์รถมึงแรงเหรอ ไหนมึงบอกว่ารถมึงแรงสเกิร์ตกับกูที่ไรก็โดนกูแซง
สวัสดีครับ ผมแบงค์บุญห่อนะครับ วันนี้มาอยู่กันที่ร้าน ยังไม่บอก สายคาวาซากิต้องรู้จักนะครับ ร้านนี้ เดี๋ยวไปชมรถสวยๆกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนไปชมคลิปก็มีเว็บดีๆมาแนะนำ add LINE ใต้วิดีโอนี้ไปได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านใคร อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมครับช่างตู้วัดเกตครับ
แล้วอีกคนหนึ่งตัวขี่คู่บารมี แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมบังเคราครับ
เรา
ผมกายเรียก บังเคราครับเฟซบุ๊กผมเพย์บอยร้อยรักนะ
แล้ว
อ้าว
บอยร้อยรัก
ไม่ใช่เพย์บอยร้อยเมียเหรอครับ
ร้อยรักพออาจารย์ แหมมันร้อยมงร้อยเมีย
แล้ววันอาทิตย์นี้ความพร้อมเป็นไง
ก็มีถึง 80% ครับผม
เดี๋ยวให้พี่เขาไปรีวิวรถที่ขี่ก่อน ว่ารุ่นอะไรหนักเท่าไหร่ ไปดูกัน
เตอร์ครับพีเตอร์ ก็อาจารย์ตู้ให้ครับอาจารย์ตู้ให้
เดี๋ยว ให้บังเขารีวิวให้ครับ
เตอร์วันนี้ครับอาจารย์ตู้เขาส่งให้ไปขี่วันอาทิตย์นี้งานกูสายโจร
แล้วใส่ชุดอะไรพี่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เหรอ ทีแรกก็ว่าจะแต่งธรรมดาไปอ่ะ แต่ไปไปมาดูแล้วแต่งธรรมดามันจะไม่ไหวแล้วนะมันต้องแต่งกระเทยครับต้องแต่งกระเทยครับต้องแต่งกระเทยครับ ถ้าใครอยากจะไปดูกระเทยแข่งก็วันอาทิตย์นี้เชิญได้นะติดตาม
ใช่
ทางของแบงค์ได้เลย
นี่รถคันที่นักเขาขี่
คันนี้
ชมก่อน
นี่
ให้ชมก่อนเดี๋ยวให้นักเขาไล่ให้
เป็นรถไอ้นี่เป็นรถขี่ทริปครับคันนี้เป็นรถขี่ทริปสไตล์แบบ touring ขันเดิม
แล้วลงรุ่นอะไรครับนักเขา
ลงรุ่น299ครับแต่เอาไปลงก่อน
ที่สายลายหนึ่งตัวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหตายแล้ว
ใช่
โอ้โหตาย จะพาไปเย็ดอย่างเดียวเลย รถก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้เป็นรถขี่เล่นครับ
ใช่ล้อของอะไรครับ
ซูเปอร์แดกพิมครับ
ครับ
เนี่ย
แล้วก็เป็นปั๊มล่าง
ปั๊มล่างจากข้างปั๊มบนโลโก้ขาวครับแล้วก็มีกันสะบัด
โอลิน
โอลินตัวเลเซอร์ครับ
เดี๋ยวให้นักข่าวออกตัวให้คนทางบ้านดูดีกว่า
ได้ครับได้เดี๋ยวจัดดูให้ฮะ
ได้ไหม ได้เดี๋ยวให้นักข่าวออกตัวดู
ถ้าถูกใจก็ฝากไปเชียร์ข้างสนามด้วยนะ
ใช่กูสายโจร
กระเทยขี่รถ
เดี๋ยวให้อาจารย์ตู้เซ็ตรถเลยครับ เดี๋ยวต้องปล่อยตัวด้วยนะครับ
ใจก็ฝากไปเชียร์ข้างสนามด้วยนะ
ออกตัวยังกับเกรดเอเลยนะเมื่อกี้อ่ะ
อะไรนะ
ออกตัวยังกับเกรดเอเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ยนี่เมื่อกี้หน้ามันจะยกอ่ะ เมื่อกี้หน้ามันจะยกอ่ะ
น่าจะยก
เวอร์
นิดหน่อยแรง
แรงมันจะกระเด้งอ่ะ
แรงเลยอ่ะ
ไล่แล้วมันไล่มันบางขึ้นไปหน่อย
โอ้รอโอ้ยโอ้ยแล้วเวอร์ไปเลยอ่ะไม่เหมือนวันซ้อมเลยอ่ะซ้อมมันยังนิ่มกว่านี้
อะไรนะเมื่อกี้ใครมาทวงตังอะไรใครตัวขี้
ไอ้นี่เดี๋ยวเมื่อกี้สายเข้ามาไอ้โม
ใครนะ เอาทำไมอ่ะ
โทรถามว่าไปฝากมุกไหมไม่จ่ายตังค์ก็เลยบอกพี่เขารู้จักไหมตายแล้วเรา
โอ้โห ฝั่งมุกก็มาจ่ายตังค์เขาอีก ถ้านโมดูอยู่ก็ฝากด้วยนะครับ
ไม่กล้ามาร้านเลยวันนี้แค่เรื่องมุกแค่เนี้ย
หลังอะอย่าไอ้โมมึงอยากจะฝังมึงมาสะกิดกูเลยกูแทงได้ถ้าใครสนใจอะบอกผมได้นะผมแทงฟรีแทงเพื่อการกุศลครับผม
เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวให้อาจารย์ตู้กับบังเคราไปรีวิวที่สุดของรถทริปให้ดูดีกว่าว่าตู้วัดเกตเป็นยังไง เดี๋ยวให้อาจารย์ตู้รีวิวดีกว่าเอาอะไรก่อน
นี่ก็รถขี่เล่นใช่ไหมอาจารย์วันนี้
รถทิปครับนี่รถทิปครับไอ้โครงพรีเมียมเลยครับ
ใช่
R1 ครับ
อาวันนะครับไม่ใช่เซอร์
ครับ
เคยเห็นก็มีคนเคยเห็นกันอยู่แล้วว่าเราเอาออกโชว์ตัวมาบ้างแล้ววันนี้
ทริปน้ำไม่อาบอ่ะถ้าใครไปก็คงเห็นน่ะ
ใช่ครับแล้วก็ทิปมันนี่ก็ได้ไปอยู่ครับราชบุรีครับ
ใช่
บางเขาถลุงหลายรอบอยู่ครับบางเขาถลุง
แต่ไม่พังนะ
ไม่พังครับรถเราอึดครับ
แล้วแต่งตัววันอาทิตย์กระเทยไหมเนี่ย
กระเทยแน่นอนบอก
โอเค
เอาอะไรครับเนี่ย
เลย
อยากมาเจอบางเขาครับกูสายโจรนะครับ
ตามไปดูช่อง YouTube บางแบงค์ได้เลยครับผม
ได้ครับผมก็เดี๋ยวให้อาจารย์ไปปั๊มให้เขาดูดีกว่า
ปั๊มก็ไม่เก่งครับเขาก็
ใช่เอา
โลโก้แดงเลยครับบอลใช่ครับ
โลโก้แดงก้าน CRG ปั๊มล่างก็
ครับ ครับ81
81
81
OCC
แต่ต้องบอกเลยนะครับจุดเด่นของคันนี้ดูรายละเอียดนะครับน็อตปั๊มแกนล้อท่อสูบเป็นของอะไรครับอาจารย์
SJR ครับก็สูตรของ SJR ครับฟันคอแบบอเมริกาครับ
อ๋อ ต้องบอกก่อน
คันนี้ใส่เม
ที่จริงมันเป็นคอปั๊มมาใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ใช่
อันนี้
ผมแล้วก็ตัดฟันครับครับ
อ๋อทำฟัน
สไตล์อาจารย์ตู้ไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะครับดูนะครับ
ทำลายเลย
ฟันคอครับสไตล์อเมริกาครับ
ใช่
เจโยงก็ไม่เคยเห็นนะไม่ค่อยเห็นนะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใส่กัน
อุ้ยนี่เกียร์โยงมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ค่อยเห็นนะ เจโยงตัวนี้ไม่เคย
ดูนะครับ
มันเป็นลายลวดลายดู
ใช่มีที่เดียวคือตัดที่ไหน
ร้านตะลำคลองเตยครับ
อ๋อ ดำคลองเตย
อ๋อเขาไม่ใส่กันใช่ไหมแต่เราใส่ใช่ไหม
แล้วคันนี้อาจารย์ล้อใช้ของอะไร
DAD ครับดี
GAD นะครับนี่นะครับ
ครับ สีเงินครับย้อนยุค
อุ้ยสีดุมนี่แสบตามากเลยอ่ะ
ลิเกครับให้เข้าที่บังเคราครับ
<laughs> โชคหลังอาจารย์
โอลีนครับโอลีน ครับผมแล้วก็กันสะบัดโอลีนครับ
กันสะบัดโอลีน
โอลีน
แล้วคันนี้ใช้แบตหรือกล่องเลี้ยงอาจารย์
ใช้ยิงแบตเลยครับรถออกจริงครับ
ยิงแบตนะ
อ๋อยิงตรงเลยเหรอ
ยิงตรงเลยครับ
โอ้โห ยังไม่เหมือนใครแน่นอน
ผมเรายิงแบต
แล้วอย่างนี้แบตหมดทำไงถามปั๊มชาร์จตามปั๊มได้ไหม
เข็นเอา
ท้ายเดินท้ายเดินท้ายเดิน
อ๋อ เดินที่มาผมใช้เดินที่มาอ๋อ
ดูปอดอาจารย์ตู้ก่อนดีกว่า
ใช่ไม่เหมือนใครครับ
ไม่เหมือนใครแน่นอน
ทำไมมันแรงบันดาลใจมาจากอะไรอาจารย์
ใช่ ใช่
ปอดเนี้ยทำไมมันถึงไม่เหมือนชาวบ้านเขา
มันชอบติดโค้งครับก็เลยต้องกึ่ง
มันจะอ๋อ
ต้องสร้างครับ
อ๋อ
แล้วกลับกลายเป็นดีอีก
ดีครับ
ดูผล
แล้วถ้าแบบน้องๆสนใจอะสั่งได้ไหนอาจารย์
ได้ครับ
สั่งได้ไหม
ได้ครับที่ Facebook เลยครับ
Facebook จานตู้วัดเกตเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ต้องบอกว่าอะไรปอดปีเนียมหรือว่าปอดอะไร
บาปีเนียมครับ
อุ้ยแล้วตัวขี่ตัวนี้ไปไหนเนี่ย
ใคร
เนี่ย
เมากือ
ผมเมาอีกแล้ว
หมอเป๊ะเป๊ะ
ไปเก็บ
เดี๋ยวผมจะไปพาดูตัวขี่ร้านอาจารย์นะครับวิกนี่ตัวขี่เมากือ
โรย เอาไปเห็นน้ำ
แนะนำตัวหน่อย
เป็นชัดชัยครับ
โอเค อันนี้ตัวขี่เงินล้านนะเนี่ย
เงินร้านไหน
คนนี้ที่ว่าบังแบงค์ปั้นนี่ไงโอ้โห
ใช่ ใช่ อาจารย์มาหน่อยโครง
โครงมาจากที่ไหนอาจารย์
เอาคร่าวๆ
โครงอันนี้ครับโครงช่างเก่งของสองครับโครงเก่งช่างเก่งครับ
ใช่
เนี่ยดูอาจารย์ดูทรงผมได้นะอาจารย์
ไหนนอนโชว์เขาหน่อย
โอ้เนี่ย
ดูที่ทางไม่ไหวนะ
โอ้นี่รถจูนที่สั่งเหรออาจารย์
โอ้โหใช่ครับดูที่ทางครับ
ได้นะอาจารย์เนี่ยโอ้น่าลองให้สักรอบ
อาจารย์เผื่อน้องๆจะติดต่อทำเครื่องทำสภาพทิ้งเบอร์ไว้ให้เขาหน่อย
ได้ครับ 086836 0868368653ครับ
ใช่
ตู้วัดเกตครับโทรมาได้24 ชั่วโมงครับ
คุยได้คุยเรื่องอะไรก็คุยได้
ได้คุยเรื่องอะไรคุยได้หมดครับ
แต่อย่าคุยเรื่องยืมตังค์อย่างเดียว
ถ้าใครเดือดร้อนเงินกู้เลยบังเคราครับ
โอ้ย
ฝากด้วยนะครับวันอาทิตย์นี้บังเครากูสายโจร
ฝากเชียร์ด้วยครับผม
เดี๋ยวเจอชุดกระเทยวันอาทิตย์บอกเขาได้ใส่
วันอาทิตย์ทุกเทยเก่งแน่นอนครับใครไม่ไปนี่พลาดเลยนะหรือถ้าไม่ได้ไปก็ติดตามดูที่เฟซเอ้ย YouTube ช่อง YouTube
แบงค์บุญห่อ
ของ แบงค์บุญห่อได้ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายตอนแข่งให้ด้วยก็ EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ให้อาจารย์บอกลาน้องๆก่อน
ขอบคุณมากครับขอบคุณแบงค์คุณหอมมากครับที่มาทางร้านตู้วัดเกตครับขอบคุณครับ
EP หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
แต่ฝากซ่อมเขาด้วยนะ